นี่คือของที่ฟาร์มจากตลาดลับถุงเนี่ยสามร้อยน้อยๆก็มาได้ตลาดนี้อย่าเสียเวลามาดูของกันก่อนนาฬิกาแล้วก็ต้องรื้อหากันหน่อยของดีๆมันต้องอยู่แถวๆนี้บ้างแหละเรือนนี้คิดเลขได้ด้วยนะ G-Shock รุ่นไหนเนี่ยแผ่นนี้คุ้นๆนี่มันหนังในตำนานนี่
ทั้ง งบ มา เออนาฬิ ของ เลือด นะ เอ๊ะ นี่
Saving Private Ryan ใครที่ยังไม่ได้ดูนะห้ามพลาดเลยมุมนี้คุ้นๆกันไหมว่าตลาดที่ไหนเราเฉลยท้ายคลิปถุงเนี่ยยี่สิบบาทขอรื้อดูหน่อยโก้นี้คุ้นๆไม่เจออะไรก็ไปต่อดีกว่าเอาต้องเบบี้จีเจอเพื่อนแล้วน้องสีนี้น่ารักเชียวเนี้ยคนขายบอกหกร้อยตลาดเนี้ยเห็นเล็กๆนี่ของแน่นเหมือนกันนะแบบน่าสนใจเลยล่ะลองรื้อกองแว่นกันหน่อยเคยได้แว่นมอนเตอร์อะไรสักอย่างนี่แหละจะโชคดีเจออีกเอาแล้วเห็นอะไรขาวๆนั่นไหมว่าผิวสัมผัสมันดีเลยนะเอาใส่ถุงโทรศัพท์เก่าก็มี
คลัน เห็น ไว้ ไอ้ โล ยัง เอา น้อง เรือน ตลาด ผม เรา เรา เพื่อ เอา เรา เอา อัน แน่
ที่เห็นเห็นอยู่อนาคตอาจจะแพงก็ได้นะ อาจจะเอากล้องมือถือรุ่นเก่าๆที่มีกล้องเนี่ยไปถ่ายรูปอาจจะฮิตกันเหมือนกล้องดิจิตอลตอนนี้ก็ได
อา และก็อาจ แวะมาดู
้ของร้านคุณลุงขัดอันนี้อย่างสวยเลยมันดูคลาสสิกมากเลยนะเนี้ยลุงเขาขายร้อยห้าสิบนี่เนี่ยหัวเงินแท้ๆเลยนะบอกแปดร้อยบอกเลยนะคุ้มจริงๆเป็นเงินแท้และความคลาสสิกทำกรอบพระยังเป็นพันเลยของร้านนี้น่าสนใจใครรู้จักกระป๋องแบบนี้บ้างก่อนนะเป็นกระป๋องเป๊ปซี่เต้นได้โก้แบบนี้ใครรู้จักบ้างทำไมเรารู้สึกคุ้นๆจัง
เข็มขัด ว่า เส้น เส้นนี้ คุณลุง บอก เป็น ไป โห นี่ ไหม โอโก้ ทำไม
ว่าแต่เราลืมบอกนะว่าตลาดนี้คือตลาดหนองจอกที่เราชอบมานั่นแหละ
อืม เนี่ย ช่วง
เนี้ยฝนไม่ตกนะร้านก็ตั้งเยอะขึ้นใกล้ก็ลองมา
ไอ้ที่อยู่ ทำ
มาดูร้านเสื้อร้านนี้อย่างเดือดตัวละสามสิบเท่านั้นตากระเสื้อคอปกก็เลยขอสับราวซะหน่อย Converse ตัวนี้น่าสนใจเจอตัวแรกก็เลยต้องสับต่อไปยาวๆ Uniqlo ตัวนี้สวยไหมครั้งแรกก็โดนใจเหลืองตัวนี้ก็สวยนะ
แต่ตัว ดุด คอน เจอ ยูนิ ครั้ง สีเหลือง
ว่าแต่หยิบตัวไหนดีอันนี้โลโก้คุ้นๆส่องใกล้ๆสินี่มัน
นะ เอ๊ะ เอ๊ะขอ เอา
Burberry นี่หยิบให้ไวเลยโหยตัวนี้ก็ชอบไปหากางเกง
หยิบหยิบ โห ค่อย
match ดูอีกที
วันนี้
ของทอมจีไหนแล้วก็สับราวยี่สิบซะหน่อยละกันหลายวันก่อนยังคิดว่า
เอ็น หลาย
Stussy มันหายไปไหนนะก็ได้แต่เฝ้าคิดถึงเมื่อไหร่จะเจอไปถึงราชบุรีก็ยังไม่เจอเลยโอ้นี่โอนิวใครรู้จักบ้างเทจดีนะตัวนี้
เรา ไป เอา ทรงวิน ออนสับ
ราวนี้นะว่าราวนี้มีของดีแน่ๆเลยช่วยเราดูหน่อยนะว่าเราพลาดตรงไหนหรือเปล่าตัวนี้ล่ะเป็นไงบ้างปีสองพันดูสวยอยู่นะ
แล้ว เพื่อนช่วย แล้ว ตัวนี้ ยัง เฮ้ย
ตัวนี้สวยสารนี่แปลกตาด
สี อัดีมา
มาสิจะรออะไร
โห
ตัวนี้ big logo Stussy เจอกันจนได้มัวแต่ตกใจลืมกดอัดอีกบ่นถึงก็มาหาเลยไปเรียกพวกแล้วกันเนาะเนี่ยของน่าลุ้นจริงๆรอบหน้าต้องมาไวๆซะแล้ว
เอา เจอกัน พอ เก็บ ร้านนี้ รอบ นี่เอ็ก
โคก็มา
ด้าน
ข้างกองนี้ก็ตัวละสิบบาทเหลือเราจะพลาดจะเช่เป็นไงตัวนี้
แล้วมีเหลือ เวิร์ด เห็นแล้ว
โดนใจมากๆเลยคลิปนี้จะยาวไปนะแล้วขอกลับบ้านดีกว่าใครอยากมานะวันอาทิตย์นะตอนเย็นมาได้เลยไปก่อนละ
เดี๋ยวคลิป ไกล วันนี้